ครับ สวัสดีครับ ในโอกาสประเพณีปีใหม่เมืองของหมู่เฮาคนเจียงไฮ้นะครับเออผมนายวันชัยจงสุทธนามณีนายกเทศมนตรีนครเจียงไฮ้เนี่ยใครจะถือโอกาสนี้นะครับ ได้เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับบ่ว่าจะเป็นคนเจียงไฮ้หรือว่าคนตั้งอื่นต่างใดเนี่ยนะครับ ก็ถือโอกาสเชิญไปแอ่วเจียงไฮ้นะครับ ว่าปีนี้อะนครเจียงไฮ้นะครับ โดยพี่น้องชุมชนและก็เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยนะครับเราได้ช่วยกันจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองเนี่ย ตีหน้าวัดมิ่งเมืองนะครับ ก็ได้มาสักการะพ่อขุนได้มาเอ่อสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์นะครับ หรือว่าจะมาแอ่วน้ำถนนคนม่วนตีสันโก้งนะครับ หรือว่ามีตี้แอ่วต่างๆนักนะครับบ่ว่าจะเป็นตีหาดเจียงไฮ้ก็เหมือนกัน ก็ใครอยากจะลงเล่นน้ำก๊กนะครับ ก็ไปร่วมกับชุมชนปางิ้วกับปาเอ่อชุมชนฮ่องดีนะครับ ลงไปเอ่อเอาม่วนๆในแม่น้ำก๊กด้วยกันนะครับ แล้วก็ทุกๆวันช่วงวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แมวติดเจียงไฮ้ได้ตลอดนะครับ แล้วก็ใครถือโอกาสในช่วงประเพณีปีใหม่เมืองเนี่ยนะครับ ได้อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ พร้อมกับบุญบารมีขององค์พ่อขุนเม็งรายมหาราช สร้างเมืองเจียงไฮ้กับหมู่เฮาเนี่ยนะครับ ได้อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ย ได้ขอฮื้อบุญบารมีเปิ้นได้ปกปักรักษาฮื้อกับพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกครอบครัวเนี่ยได้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปตลอดปีนะครับ สวัสดีครับ